สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ชมบอนสีของเราหลายวันอยู่นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ ตอนเช้า ลมก็ไม่มีแล้วค่ะ วันนี้ ก็เลยมาชมบอนสีของเราค่ะ อากาศแห้งแล้งนะคะ วันสองวันผ่านมาลมแรงมากค่ะ วันนี้ลมหยุดแล้วนะคะ ก็เลยมาชมบอนสีของเราค่ะ บอนบอนสีของเราอยู่ในตู้นานนะคะ ก็ยืดย้วยกันหมดเลยค่ะ ชายชลของเราก็ ยืดย้วยแล้วนะคะ ใบใหม่ก็ยืดตามไปด้วยแล้วค่ะ บอนสีหน้าหนาวนะคะ ดูแลอาจจะยากหน่อยค่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ รอให้เขาทิ้งใบไปตามธรรมชาติค่ะ อย่างท้าวรำไพต้นนี้นะคะ ใบไม่ยอมทิ้งใบสักทีนะคะ เราจะปล่อยให้เขาทิ้งใบตาม ธรรมชาติของเขาค่ะ ใบเขาก็เริ่มโรยลาแล้วนะคะ บอนสี หน้าหนาวค่ะ ปราสาททองมีต้นเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ยอมทิ้งใบง่ายๆเลยนะคะ ใบเขาก็มีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ มองเห็นยอดใหม่เริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ มีอยู่ต้นเดียวยังที่แข็งแรงแล้วก็ ไม่ยอมทิ้งใบถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวนะคะ ปราสาททองค่ะ พันดาวของเรานะคะ พันดาวของเราเริ่มเป็น ผู้เป็นคนแล้วค่ะ ต้น ต้นโตแล้วนะคะ ใบสวยแล้วค่ะสำหรับพันดาวของเราค่ะ เลี้ยงยากมากๆเลยนะคะ นานแล้วค่ะ เพิ่งจะดูดีขึ้นมาแล้วค่ะ พันดาวของเรานะคะ แต่เราอยู่ในตู้ตลอดค่ะ แล้วก็ หลวงราชเสน่หาของเราจะเคยได้มีแค่สองใบตอนนี้มีสามใบแล้วนะคะ ก็คอยดูว่าใบที่ใบแรกของเขาจะอยู่ได้ต่อไปอีกกี่กี่วันนะคะ นี่ใบล่าสุดจะดูใบใหญ่กว่าเพื่อนๆแล้วค่ะ หวังว่าเขาจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ หลวงราชเสน่หาค่ะ แล้วก็ ต้นนี้คือสรุปแล้วก็คงไม่น่าจะใช่องค์หญิงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นใบ แหลมๆยาวๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดูแล้วก็ไม่ ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะคะสำหรับบอนสีต้นนี้ เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่า เขาโตขึ้นเขาจะเป็นสีอะไรเราไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ใบนี้คือใบ ล่าสุดของเขานะคะ คือใบใหม่ค่ะ จะมีสีสวยจะมีขอบ สีแดงๆนะคะ คอยดูใบต่อไปก่อนค่ะว่า จะเป็นแบบไหนค่ะ บอนสีลูกบอนสีเล็กๆของเราก็เริ่ม จะเติบโตกันแล้วนะคะ กำลังจะโตวันโตคืนแล้วค่ะ เราก็จะคอยดูแลเขาเลี้ยงเขาให้โตต่อไปนะคะสำหรับบอนสี บ้านเล็กๆของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ